ทำไมเดินไปห้างแท้ล่ะทำไมเดินห้างแท้ ชื่ออะไร
ชื่อคีครับคีครับ
ชื่อคีเหรอมีแฟนยัง
ครับผม มีแล้วครับ
จริงปะจีบได้ปะ
มีแฟนแล้วครับ
มีเพิ่มไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้พี่มีเมียแล้วครับ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสามครับ
ชอบไหมแบบคนอายุแบบยี่สิบเก้าสามสิบอะ
เอ่อผมมีเมียแล้วพี่
ไม่พี่รู้ว่ามีเมียแล้วแต่พี่ถามว่าชอบไหมคนแบบอายุยี่สิบเก้าสามสิบว่าชอบไหม
ชอบครับชอบ
แบบพี่เนี่ยได้ไหมอะ
<laughs> แบบพี่ไม่ได้ครับ
ทำไมอะ
เพราะผมมีเมียแล้ว
ไม่ก็ไม่เป็นไรพี่เป็นเมียน้อยก็ได้
<laughs>
แบบแอบคบกันอะไรอย่างเงี้ยได้ปะล่ะ
ไม่ได้พี่
พี่รวยนะ
เฮ้ยแต่ผมชอบแบบลำบากอะพี่
จริงอ่ะพี่โง่ด้วย
เมียผมก็โง่พี่แต่
อ๋อ นมพี่ใหญ่นะ
เมียผมก็ใหญ่เหมือนกันพี่
ตูดพี่ก็ใหญ่ด้วยชอบไหมชอบเปล่า
ครับพี่แต่มันมีเมียแล้วไง
ก็มีเพิ่มไม่ได้หรอ
ไม่ได้ครับเราต้องเด็ดเดี่ยวครับ
ทำไมอ่ะเด็ดเดี่ยวยังไง
รักเมียครับ
แล้วไม่รักพี่บ้างหรอ
ไม่ได้พี่
เลิกงานกี่โมง
เลิกงานสามทุ่มครับ
พี่มารับได้ปะ
ไม่ได้ครับ
เอาเรากลับบ้านยังไงเราไม่ให้พี่มารับอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ
มอเตอร์ไซค์ไปค่ายเลยมาเป็นคนขับรถให้พี่ได้ไหมได้ค่าแรงวันละเท่าไหร่
วันละสามร้อยครับ
พอไหมอ่ะ
ต้องพอครับ
อยากได้วันละเท่าไหร่
สามร้อยพอ
เบื่อไหมทำงานแนวตั้งเนี่ยเบื่อไหม
เบื่อก็ต้องทำครับพี่
ไปทำงานแนวนอนไหม
แนวนอน <laughs>
เอาทำไงล่ะเดี๋ยวพี่ให้ให้ติปเอาวะให้ค่าขนมเอาไหม
เอาครับ
แต่ว่าต้องให้พี่หอมแก้มด้วยนะทีนึง
โอ้โหมันจะดีไหมพี่
อ่ะงั้นหอมแก้มพี่ก็ได้
<laughs>
ชื่อชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อขี้ครับ
ไม่รู้ของเราสองคนนะชื่ออะไรดี
ไปไกลเลยพี่
เอาโอเคจะให้ค่าขนมพอไหมเนี่ย
<laughs> พอแล้วพี่
แต่ว่าต้องหอมแก้มพี่ด้วยนะ
<laughs>
อ่ะหรือว่าให้พี่หอมแก้มดีเอาแบบไหน อ่ะโอเคพี่ไม่แก้อันนี้ให้โอเคนะ
ขอบคุณครับ
สามทุ่มแล้วเดี๋ยวพี่มารับนะ
โอ้มาให้จริงนะพี่ผมไปจริงนะ
อ่ะ แล้วเมื่อกี้ได้บอกว่ารักเมียไง
ไม่ได้ครับเราต้องเด็ดเดี่ยวครับรักเมียครับ
ทำไมอ่ะ
รักเมียครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสามทุ่มมารับอันนั้นให้ไปแล้วมาจำให้ไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังรอเพราะว่าคืนนี้น้องน่าจะต้องออกกำลังกายเยอะ